สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับเอฟ
คิดใด ขึ้นไปสู่เกหาขอ
ซี สุขุทุกคนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน
พระ จังสิดีขึ้นได้
Official ครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศภายในงานครับพี่น้อง
ละ หาก ใจสิไปเว่า ขอคำมาเศรษฐีใหญ่
เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง
จัดหาขันดอกไม้แล้วขันเขาว่าเราควม
นี่ก็เป็นแม่เจ้าภาพเพิ่นนะครับนี่
ค่อยได้ผิดค่อยได้ควมได้เกินล่วงดอกว่าจากเท่า เอ้ยอย่าถือสามอย่าเพ่งโปรดอภัยดอกเข้าขา
นี่นะครับ เป็นงานแขนครับ นี่ก็เป็นแม่เจ้าภาพเพิ่นนะครับ
คอยระวังดีด้วยจังขวัญควายที่จม
แม่สวัสดีครับ บ่ได้ยินนะครับ เสียงดังแฮงครับ
ย่านลูกจมจอบเจ็บจอยจึงพ้อยเว้าเล่าคดี คอยได้จมจูจีได้เว้าเพิ่นเกินเหลือนั่งในเฮือนแสนสบายบ่ซอยภายเพียงพอ ละ คอยได้สมวิจารณ์แล้วตามแนวพระเพิ่นเทศเหตุทั้งหลายแม่นคอยเป็นคนตั้งว่าโกเองละ
นี่ครับ
ส
บรรยากาศภายในงานเพิ่นครับ
ม แล้วคำว่าสมบัติเจ้า
มีกับข้าวกับน้ำให้อย่างดีครับตรงครัวครับพี่น้อง
สมแล้วคำว่าสมบัติเจ้านั้นเกิดขึ้นเพราะค่อยบ่ดอกกำกับทุกประการสิยอมรับหน้าที่ทำค่อยบกพร่องละค่อยบ่ต้องเห็นขอสัมพอเป็นจังเห็นพานผลสินท่านเจ้าหลากโลนจังมาพ้นว่าขอกินแล้ว
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ให้ทีมงานครับ ตรงนี้ครับ ทีมงานได้กินข้าว นี่ครับ กับข้าวเพิ่นแซ่บแซ่บครับพี่น้อง
เจ้ายังทานบ่เวียนบาดว่าแม่นสิผู้เอาปานใด จังแม่นใจสูงสุดสาในดอกไม้จา เจตนาพุทธองมโนคงเป็นเลือดแสนประเสริฐเลือ
พระเอกเราสิไห้หรือสิหลับครับนี่
กระทองมานับถือ
บ่ล่ะบ่หลับดอกตั้งใจมานั่งฟังกะ
คอยได้
<laughs> โอ
ด้อ
สูงเลือ
้
ด้วยมโน
นึกว่า
ปรึกษา
สิมานั่งหลับ
จั่งซี้วะ
ของพระ
<laughs>
บ่ล่ะ
เทศ จารจึงพันบา
เข้าไปเบิ่งแม่เจ้าภาพเพิ่นปะเนี่ยแม่เจ้าภาพเพิ่นครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งอยู่ข้างในครับ
ผัวแพงหายดา บังพระจาเทศเพิ่มเสริมห่วงกระบวนละจังว่าทุกสิ่งล้วนบ่ควรยิ่งสิทำลงละคอยขอคงขอยอมกราบขมาผัวแก้วละ
นี่นะครับแม่ครับ แม่สวัสดีครับ
เมียได้ผิดไปแล้วขออภัยดอกยังโทษโปรดสงสารแน่ทอดให้หายอ่อนสวงเย็น
ว่าจะสัมภาษณ์เสอบถามบ่น่าได้สอบถามครับพี่น้องเพราะว่าเสียงดังแรง
ขันเจ้า บ่ละเว้นบ่โอดโทษโทสาคือสิตายบ่หลับตาทุกข์ละทมมองมัว
ครับผม
กลัวแต่วิญญาณคอยสิถอยลงคงกำนะรับผลกรรมนรกไต
รับแขกแขกหลายครับพี่น้อง
มองมา
เอฟ ซี สาวน้อยติ ฮะ
เอฟ ซี สาวน้อยครับ
ของวง
<laughs>
มือแรกบอกพวกแม่เนี่ยได้ผมยิงมาบอกแม่เจ้าภาพที่มาถ่ายรูป
ประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละครับประมาณหกโมงแล้ว
อะ ติ
พ่อเฒ่าเอ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่กันชัยมานั่งวะ
้ยพ่อเฒ่า เอา ผัวเจ้าใส่นอผัว
บ่บ่ได้มานี่ โอ้จ้าจ้า
พ่อเฒ่าเอ
ตามหาเบิ่ง้ทุกคนเพราะว่าแม่เบิ่งในคลิปตลอดนะ
ย พ่อเฒ่า
คลิปนี้มันอยู่
บ่ปาก
โอ้ย พ่อเฒ่าเอ้ยไปไหวเจ้าละละพ่อเฒ่าทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมานั่นคอยผิดเอง เจ้าบ่ผิดจักแนวดอกพ่อเฒ่าเอ้ยเจ้ามารับเอากันดอกไม้เนี่ยเมียแต่งกันหามาไหวเจ้าพ่อเฒ่าเอ้ยมารับเอา
สามธรรมาสน์ครับพี่น้อง
เอ้ย
กันหาคอยแน่
ผู้ใดล่ะบอกเจ้าเฮ็ดเจ้าทำ
เอา ว่าจังสันนอบาดนี่น้อง
ตะกี้เขาจังบ่เป็นผู้จังซี่
โอ้ยขอยอมรับผิดเหมือนละพ่อเฒ่าเอ้ย เจ้า
ยอมรับผิด
เออเจ้าสิให้เจ้าสิว่าเจ้าสิตีข่อยลงธรรมะข่อยก็บ่ว่าดอกเฒ่า
มันบ่แม่นความผิดเจ้าดอกนี่เจ้าไปหาผู้ใดผู้ใดบอกอีหยังให้เจ้าฟังเจ้าจังเป็นคนใหม่
เออจังซี่ดอกพ่อเฒ่าเอ้ยข่อยนี่ล่ะไปหาเพิ่นเนี่ยคู่เพิ่นอยู่วัดพุ่นล่ะบ้าน
ไปหาญาครู
แก้ เออ
เฮ้ย เขาบ่ผีบ้าบ่พ่อผัว
เอาจังไหนก็ว่า
มันผิดกับผัวแล่นไปหาฮอดพระ
โอ้ยเฒ่าเอ้ยข่อยก็คิดว่าข่อยบ่มีที่เบิ่งแล้วข่อยเลยไปหาครูบาอาจารย์ไปหาเพิ่นเนี่ยครูไปปรึกษาเพิ่นซั่นดอก
<laughs> ผิดกับผัวยากพระเด้
ไปปรึกษาเพิ่น
เจ้าคิดไปแนวใดเดี๋ยวนี้ว่าไปหาพระ
เออเพิ่นว่าอีหยังเพิ่นว่าอีหยังให้เจ้าเจ้าจังค่อยเปลี่ยนเป็นคนใหม่
เออเพิ่นก็เว้าเรื่องบุญเรื่องทานให้ข่อยฟังนี่ล่ะเฒ่าว่ามันเป็นจังไดมาจังไดผัวเจ้าผัวข่อยนี่คือมักเฮ็ดแท้มันเฮ็ดจังไดจังสิได้อานิสงส์มันเป็นจังไดจังสิได้บุญเราก็เว้าสู่ฟังเบิดลวดตัวแนว
เออ วันนี้เจ้าเข้าใจไปบัดนี้
โอ้ยเข้าใจหมดแล้วล่ะพ่อเฒ่าเอ
เข้าใจ้เบิดแล้ว
ย จังซั่นล่ะเนี่ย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 เฒ่าเอ้ยเฒ่าเฒ่าเพี่ยเพี่ยข่อยแต่งมาแล้วเพี่ยเจ้าต้องข่อยข่อยสิไหวเจ้าได้เฒ่า
นั่นล่ะเฒ่าเอ้ย เฒ่า ว่า โอ้ย ไม่เหี่ยวแต่เนาะ
ข่อยบ่เคย ข่อยบ่เคยไหวเจ้าจักเที่ยได้เฒ่าข่อยแต่งกันหามาแล้วมาเอาน้ำข่อยไปเฒ่า
ดอกไม้เหี่ยวไม่เหี่ยวแต่เฒ่าเอ้ย
เอาไปเอา มันเก็บไว้แต่โดนแล้วเฒ่า
จังสั่นละเฒ่าเอ้ยมันก็เป็นคำเพื่อหลวงพ่อเพิ่นว่ามันก็หากมีเท่านั้นละเฒ่าสีกาที่เพิ่งของเฮาบัดสุดท้ายก็คือวัดคือพระนั่นล่ะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮาสิต้องเพิ่งพระฮอดเมื่อกระดูกเข้าหม้อเพิ่นก็จะเพราะฉะนั้นแล้วค่อยจ้างทิมพระบ่ได้
เอา
พระนั่นเป็นที่เพิ่งของเฮาที่เฮาเว้าอยู่เวลาเฮารับศีลนี่เจ้าเจ้าว่าอยู่นี่เจ้าฮู้จักบ่สังฆังสรณังคัจฉามินั่น
เนี่ยครับพี่น้องแม่เจ้าภาพแม่งานครับพี่น้อง ซึ่งมื้อแลง จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาให้
พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานั่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งฟรีครับพี่น้อง
เจ้าเจ้าเคยเว้าอยู่บ่แม่นติ
เว้าจังไดก็เว้าเราเฒ่าเอ้ยขอเสียเจ้าเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เอาเอาเอาขันหาซะก่อนเฒ่าเฒ่าเอาเอาขันหาเนี่ยเอาขันหาผัวจ๋า
ให้ข่อยรับเจ้าติ
ให้อภัยข่อยเนี่ยเอาขันหาน้ำข่อยเนี่ย
<laughs>
เอา
โอ้ยขันหาซื่อๆมันบ่มีซ่องปัจจัยข่อยบ่อยากรับนะ
นี่ มาเทียดเอาปัดพระแท้ผัวเนี่ยก็ได้เอาเฒ่าเอ้ยเจ้าสิเว้าจังไดก็ตามละเฒ่าเรื่องบุญเรื่องกรรมนี่ข่อยเข้าใจเบิดแล้วหลวงพ่อเพิ่นให้เว้าสู่ฟังเบิดแล้ว
เอา
เจตนาของเจ้ามันเป็นดีแล้วมันดีแล้วข่อยก็สิยอมรับเอาหมดส่วนตัวอย่างเพียงแต่เจ้าให้อภัยข่อยเท่านั้นละเฒ่า
นี่บัดนี้นะมองเห็นเรือนเรือนพายพันไม้ประจันทูมีผู้ไหลเจ้าลอยลักลวงหน้าผาไพผู้ ละว่าโยมุนเจ้าพาเคลื่อนขบวนบ้านนั้นบางเก่าพระจันทร์ใสดอกว่าเมาเรื่องอารามดอกหัว สาดแสงสีดอกสู่เบื้องคงมีภาคโลกไก่ส่องสวัยวาเสียนวลสว่างตาดอกสดชื่นเพื่อนสุทานอเย็นช่ำพระพายคนวัดสมมาตรปัญญากาศดังไว้กะใจสู่ดอกเรือน
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง
นะ มนุษย์ในโลกกว้างกะเปรียบดังพระจันทร์
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ